พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายมนต์สิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่จ่าเอกเทิดพงษ์ผมนรากำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาและเข้ารักษาณโรงพยาบาลพระปกเกล้าอำเภอเมืองจันทบุรี ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับจ่าเอกเทิดพงษ์ไว้เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์อย่างความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่กำลังพลอย่างหาที่สุดมิได้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายจำเริญแหวนเพชรผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์เชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่สิบเอกดำรงเดชพุทธศรีสิบเอกบุญโชคจ่าจรสิบเอกจักรพันธ์กระจ่างใจพลทหารเทวันแผนพัฒน์อาสาสมัครทหารพรานมงคลประคองใจและอาสาสมัครทหารพรานพรานทองดินจันทร์กำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บและเข้ารักษาณโรงพยาบาลปราสาทอำเภอปราสาท ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับกำลังพลทั้งหมดไว้เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์ การได้รับพระราชทานพระมหากรุณาในครั้งนี้อย่างความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่กำลังพลอย่างหาที่สุดมิได้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายณรงค์เทพเสนาผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่พลทหารประเสริฐศรีหาราชที่ได้รับบาดเจ็บและเข้ารักษาณโรงพยาบาลค่ายสรรพสิทธิประสงค์อำเภอวารินชำราบ ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับกำลังพลทั้งหมดไว้เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์ การได้รับพระราชทานพระมหากรุณาในครั้งนี้อย่างความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่กำลังพลอย่างหาที่สุดมิได้ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาโปรดให้พลเรือเอกสุวินแจ้งยอดสุขที่ปรึกษาหน่วยเฉพาะกิจกองเรือยุทธการหกสี่สองเชิญแจกันดอกไม้และกระเช้าเยี่ยมและถุงพระราชทานไปมอบแก่จ่าเอกเทิดพงษ์ผมนาราหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราดกองทัพเรือซึ่งได้รับบาดเจ็บสาหัสข้อเท้าขวาขาดจากเหตุเหยียบทุ่นระเบิดขณะปฏิบัติภารกิจป้องกันประเทศหลังทำการลาดตระเวนบริเวณบ้านสามหลังในพื้นที่บ้านหนองรีตำบลชำรากอำเภอเมืองจังหวัดตราดเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยเข้ารักษาพยาบาลณโรงพยาบาลพระปกเกล้าอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี ที่โรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชเชียงของจังหวัดเชียงรายนายแพทย์เกษมวัฒนชัยองคมนตรีในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการและบรรยายพิเศษเรื่องการขับเคลื่อนโรงพยาบาลคุณธรรมสู่การปฏิบัติเพื่อวางรากฐานการให้บริการสาธารณสุขด้วยคุณธรรมและจริยธรรมอย่างยั่งยืน ช่วงบ่ายเยี่ยมชมนิทรรศการผลงานของโรงพยาบาลรับฟังการนำเสนอแผนยุทธศาสตร์โรงพยาบาลคุณธรรมปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า การสรุปผลงานที่ผ่านมารวมถึงการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ในองค์กรการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมแก่บุคลากรทางการแพทย์เพื่อเป็นต้นแบบที่ดีแก่สังคม การลงพื้นที่ครั้งนี้มุ่งพัฒนาให้โรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชเชียงของมีความเป็นเลิศด้านการรักษาพยาบาลและองค์กรคุณธรรมที่สร้างความเชื่อมั่นแก่ประชาชนผ่านการบริการที่มีจริยธรรมยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนและพื้นที่ชายแดนอย่างยั่งยืน
ไงให้ชาวรปรเชียงของเนี่ยมองเพื่อน
วันนี้พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการมูลนิธิภูบดินทร์ในพระบรมราชูปถัมภ์มูลนิธิพัชรสุธาคชานุรักษ์ในพระบรมราชูปถัมภ์และมูลนิธิราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ในพระบรมราชูปถัมภ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่อาคาร หกศูนย์หก สำนักพระราชวังสนามเสือป่า ทั้งสามมูลนิธิได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงเป็นประธานที่ปรึกษาและได้รับพระกรุณาธิคุณจากสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดาทรงเป็นประธานกรรมการมีวาระต่างๆอาทิผลการดำเนินงานของทั้งสามมูลนิธิการพิจารณาแผนการดำเนินงานในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ขณะที่มูลนิธิราชทัณฑ์ปันสุขให้ข้อเสนอแก่กรมราชทัณฑ์กรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนและกระทรวงสาธารณสุขเรื่องการบำบัดฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดการติดตามช่วยเหลือภายหลังการบำบัดฟื้นฟูอาทิการจัดตั้งบ้านกึ่งวิถีตามแนวทางสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดาที่ทรงนำร่องและประสบผลสำเร็จในโครงการกำลังใจ ซึ่งกลุ่มผู้ที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดทั้งผู้กระทำผิดที่เป็นผู้ใหญ่และเด็กและเยาวชนจะต้องกลับคืนสู่สังคมอย่างมีประสิทธิภาพ วันนี้นายอัมพลกิติอัมพลองคมนตรีเป็นประธานการประชุมคณะอนุกรรมการติดตามและบริหารโครงการพุทธสถานทรัพยากรเฉลิมพระเกียรติวัดป่าด่านวิเวกในพระบรมราชูปถัมภ์ที่ที่ว่าการอำเภอโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬซึ่งเป็นโครงการที่พระราชมงคลวชิระปรีดาเจ้าอาวาสวัดป่าด่านวิเวกขอพระราชทานถวายเพื่อเป็นการอนุรักษ์ป่าไม้ให้คงความอุดมสมบูรณ์และเป็นที่สัปปายะสำหรับพระสงฆ์ปฏิบัติกรรมฐานอย่างยั่งยืน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับโครงการดังกล่าวไว้ในพระบรมราชูปถัมภ์เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ประชุมได้ติดตามความก้าวหน้า อาทิเรื่องขอบเขตพื้นที่ดำเนินโครงการ ความอุดมสมบูรณ์ของพันไม้มากกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบ พัน พันไม้ใหญ่ที่พบมากที่สุดได้แก่ประดู่ป่า ติ้วขาว กันเกรา กรมการแพทย์แผนไทยศึกษาสรรพคุณทางยาของพืชสมุนไพรที่ปลูกในโครงการ เจ็ด ชนิด และขึ้นทะเบียนยาสมุนไพรแล้ว สาม ผลิตภัณฑ์ คือชาชงอรุณวายโย ยาต้มแสงอรุณ และยาขี้ผึ้งถอดเสี้ยน วันนี้ที่พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวัง ประชาชนทั้งในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัดเดินทางไปกราบถวายบังคมพระบรมศพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงอย่างต่อเนื่อง ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ อาทิธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน โรงเรียนจิตรลดา มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตกระบี่ สถาบันเทคโนโลยีจิตรลดา โรงเรียนเบญจมราชาลัย โรงเรียนเสนาธิการทหารเรือและประชาชนจากจังหวัดสุโขทัย สุพรรณบุรี และหนองบัวลำพู ท่านี้สำนักพระราชวังเปิดให้ประชาชนเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพทุกวัน ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา จบข่าวในพระราชสำนัก ดิฉันดาราการทองลิ่ม สวัสดีค่ะ
รองนายกเอกนิติมอบรางวัลรัฐวิสาหกิจดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ปตท.ธนาคารออมสินคว้ารางวัลรัฐวิสาหกิจยอดเยี่ยมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขณะที่ธกส.คว้าไป สี่ รางวัลด้วยกันครับ สำนักงานคณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจหรือสคร.กระทรวงการคลังมอบรางวัลรัฐวิสาหกิจดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายใต้แนวคิด Driving Society Delivering Sustainability นะครับโดยมีรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคุณเอกนิตินิติทัณฑ์ประภาสเป็นประธานมีหน่วยงานรัฐวิสาหกิจเข้ารับรางวัลอาทิ พี เอ หรือการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค บริษัทปตท.จำกัดมหาชน ธนาคารออมสิน การท่าเรือแห่งประเทศไทย ธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ โดยธกส.หนึ่งในหน่วยงานที่เข้ารับรางวัลรัฐวิสาหกิจดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คว้า สี่ รางวัลคือรางวัลคณะกรรมการรัฐวิสาหกิจดีเด่น รางวัลการดำเนินงานอย่างรับผิดชอบ